น้องๆยังจำรถเขียวแลมโบของพี่มอสได้ไหมที่เอามาแลกกับแอร์หรอกสจไป เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์ด้วยการนี่ซื้อ ชุดสีใหม่เนี่ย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 
คืออะไรอ่ะ
เบียดไป เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ไง
เดี๋ยวมึงไปเข็นรถมาให้ลุงถืออันนี้ไปให้มันก่อน แล้วทำท่าโวยวายแล้วกูจะทำท่าโวยวายนี่ลูกค้ามึงส่งของที่กลับมาโอเคไหมลูกค้าส่งเขาเหวี่ยงตีกลับมาเนี่ยบอกว่าใช้ไม่ได้ส่งไปเบี้ยวทุกอัน
หลังยังใหญ่ ไอโยอยู่ผมลุงเอ็กนะฮะแล้วก็
คือ คนเดียว
สวัสดีครับชื่อปอน
ไอ้เหี้ยแม่งเสาไฟฟ้า
ไม่น่าถ่ายกับมันเลยอ่ะดูดิ
เออดูดิ น้องๆว่าไงวะคือตอนเด็กๆเอ็งกินเสาไฟฟ้าเข้าไปเหรอวะ
กินยีราฟครับ
กินยีราฟ
กินยีราฟ
ยีราฟผัดเผ็ด
เดี๋ยวเราเข้าร่มก่อนไหมวันนี้ทำอะไร
วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์สจแล้วก็ช่างธง
อะไรวะอะไรเกี่ยวกับช่างทุน
น้องๆยังจำรถเขียวแลมโบของพี่มอสได้ไหมที่เอามาแลกกับแอร์หรอกสจไป แล้วตั้งแต่เราไปออกทริปที่สปันมา รถมันก็ยังแบบอยู่ในสภาพนั้นแล้วก็รื้ออะไรไปจนสุดท้ายรถแม่งขี่ไม่ได้ ในบล็อกห้าเก้าชักห้าสี่วาล์วแล้วตอนเนี้ย เราก็มีช่างธงมาอยู่ในทีมแกก็ไม่มีรถขี่
ใช่
แกก็เหงาเหงาเวลาแบบเราไปทริปกันเขาก็แบบว่าจริงๆเออเซียนแต่ก็ไม่มีรถจะขี่ก็เลยเดี๋ยวเราจะ
เห็นแล้วเสี้ยน
เซอร์ไพรส์ด้วยการนี่ซื้อ ชุดสีใหม่ เราจะเปลี่ยนชุดสีเขียวแลมโบออกเดี๋ยวน้องๆมาดูกันว่าเราจะต้องไปคุยกับสจแล้วว่าจะเซอร์ไพรส์ช่างธงกัน
ใช่
ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างไปตอน นี่ เขียวแลมโบ
โห
เฮ้ยเขาทำกับข้าวอยู่นะ
เห็นไหม
หมดสภาพ
ตอนนี้มันไม่เท่าไหร่แต่เดี๋ยวเราต้องไปคุยกับบอสเราด้วยเพราะว่าตอนนี้รถเป็นเป็นสิทธิ์ของเขาแล้ว ดูดีบอสนั่งอยู่นั่นนะสจครับ
ตึงด้วย
อะไรอ่ะ
เนี่ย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 
คืออะไรอ่ะ
เบียดไป เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไร
ช่างธง
อ้าวแล้วมาบอกคุณทำไมอะลุง
ต้องขออนุญาตก่อน รถรถสจ
คันไหน
คันเขียวแลมโบไง
เป็นไร
สั่งเปลือกใหม่มาให้เพราะว่าเขาอยากไปออกทริปเปลือกนั้นมันเก่าแล้วก็หายอะไรมันไป
เดี๋ยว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 ก่อนจะคุยเรื่องเปลือก
ทำไมฮะ
จะให้รถมันเหรอ
ก็ถึงต้องคุยก่อนไง
คืออะไรคืออะไร
คือเวลาเราไปออกทริปกันใช่ไหมล่ะช่างธงแกก็เหงาไงแกก็นั่งรถบ้างอะไรบ้างอยากไงคงอยากเราเห็นเราตาอืมเห็นนั่งอยู่ในรถ
คนไม่เคยขับรถจะให้มันไปขับอย่างพวกเราประสบการณ์มันน้อยมันอันตราย
ก็ค่อยค่อยไต่ไปเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังเป็นเวทแค่ห้าเก้าชักห้าเอง ความเร็วสักร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบถ้าช่างธงขี่ก็จะสักร้อยร้อยหกสิบกว่าอะไรเงี้ย
คือจะให้รถมันว่างั้นพูดตรงๆ
ให้ไม่ให้มันต้องอยู่ที่บอสไง
แล้วก็จะแล้วแล้วก็จะให้ชุดสีด้วย
อันนี้เซอร์ไพรส์ไป
อันนี้ลุงซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ราคาเนี่ย ต้องถามว่าเขาเบิกมาเท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกัน
โอ้ยเหี้ยถ้าชุดสีก็ต้องคันเจ็ดแปดพันอ่ะ
อืมโดยประมาณอ่ะนี่ก็ต้องปรึกษาไงว่าเอ้ยเราจะเซอร์ไพรส์ไงดี
เดี๋ยวมึงไปเข็นรถมาให้ลุงถืออันนี้ไปให้มันก่อน แล้วทำท่าโวยวายแล้วกูทำท่าโวยวายนี่ลูกค้ามึงส่งของเหี้ยกลับมาโอเคไหม
อืม
แล้วมึงก็เข็นรถมา ไม่รู้เรื่องมันกึ่งงานเสียงดังไง เสียลากมาเลย เฮ้ยน้อง ลูกค้าส่งข้าวเหวี่ยงตีกลับมาเนี่ยบอกว่าใช้ไม่ได้ส่งไปเบี้ยวทุกอัน
หลังยังใหญ่
เนี่ยโคตรหนักเลยเนี่ยส่งมาจากชลบุรีมีลูกค้าชลบุรีไหมข้าวเหวี่ยงเจ็ดแปดลูก
เออ
เขาบอกว่าพอไปหมุนปั๊บข้อมึงตั้งไม่ตรงมึงยังไงเนี่ยทำงานอะไรเนี่ยทำงานอยู่กันมาก็ตั้งหลายเดือนแล้วเครื่องจักรก็ครบทำไมมึงทำอย่างนี้วะเนี่ย
ไหนบอกว่าโปรไหนบอกว่าโปร
แม่งเสียชื่อเสียง แล้วบอกว่าโปรมึงลองแกะดูดิมึงไม่เชื่อกูอ่ะแล้วมึงจะทำยังไงทีเนี้ยไม่แล้วกูจะต้องตอบเขายังไงจะจะแก้ไขยังไงแล้วจะมันเกิดจากการแพ็คหรือเปล่าเพราะเขาเขียนมาว่าห้ามโยนเนี่ยนั่นแหละประเด็น
ไม่งั้นมันจะโคตร
นะมึงลองเคลียร์ดิมึงต้องเคลียร์ตัวเองแล้วแบบบางทีทำงานเหม่อคิดถึงเมียเมียไม่อยู่ไง
เออ
เหม่อไงคิดถึงเมีย
ใจลอยอ่ะ
ใจลอยคอยรัก
ใจลอยคอยนางอยู่ข้างร้านลาบเจ้าเก่า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดิแกดูดิ
เฮ้ยเนี่ยก็ส่งมาเนี่ยถึงช่างธงเนี่ย ไม่ใช่แล้วมึงลองแกะดูดิอะไรอ่ะ แกะนี่ก่อนเลยเนี่ย อะไรลุงอะไรไหนบอกข้าวเหวี่ยง
เขาเบี่ยงไงงานเคมไง
ก็ด่ามันซะเละเลย
ใช่แหละไม่ใช่แหละ
เฮ้ย
เอ๊ะ
สีน้ำเงินด้วยว่ะ เย้
แล้วมาให้ธงทำไมอ่ะ เอาอย่างนี้
นี่
ในฐานะที่มึงเป็นเพื่อนกูอยู่กันมาก็นานแล้วเอ้ยสายมา
เร็วเว้ยเด็กๆ
รถคันนี้ห้าเก้าชักห้าที่กูตั้งใจทำกันไก่มอส นี่ที่กูรื้อไว้แล้วไม่ประกอบเนี่ยเพราะกูตั้งใจจะให้มึงเว้ยเดี๋ยวกูยกรถคันนี้ให้มึงโอนเป็นชื่อมึงเลย แล้วก็ชุดสีกูรู้ว่ามึงชอบสีน้ำเงินกูจัดสีน้ำเงินล้วนพร้อมกับลายนี้มาให้มึงน่าจะชอบนี่เป็นไงเป็นไง นี่ดูดิโคตรจัด
โอเค
พูดจริงวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยตีลังกา
จริง ดีใจไหม
ดีใจมากเลยครับ
หอมแก้มทีนึง
จะมีรถขี่แล้วครับ
เวลาไปทริปเนี่ยงอแง
เออ
จะมีรถขี่แล้วครับ
บอกว่าอะไร
เออ
ผมอยากมีรถขี่เขาอ่ะผมต้องเก็บตังค์ซื้อรถแล้วล่ะครับว่างั้น
เออ
ผมจะรีบทำงานหาเงินผมอยากมีรถขี่กับเพื่อนขี่ไม่เร็วผมก็อยากขี่ให้ผมขี่รถยนต์แล้วผมโอ้ยผม
อืม
ผมอยากขี่กับเพื่อน
แต่แต่เขานั่งรถยนต์เขานั่งเฉยๆเขายังนั่งอยู่อย่างนี้เลย
ใช่เหรอ
บิดคันเร่งตามไง
จริงปะเนี่ย
เห็นไหมตาบิดตาม
คนอื่นจับพวงมาลัยอย่างนี้
เออ
ไอ้ธงจับอยู่อย่างนี้แมวแมวแมวอย่างนี้นะก็วันนี้กูจัดให้มึงแล้วก็
จะลงจับยี
ครับ
เฉพาะเครื่องนี้น่าจะสามหมื่น
อือฮึ
ตัวรถตัวถังนะน่าจะประมาณหมื่นห้า
ครับ
ชุดสีประมาณตีไปสักแปดพันถือว่าเป็นของขวัญเท่มาอยู่ด้วยกันแล้วกันแต่ว่าเวลาขี่อยากจะขอเรื่องเดียวต้องสวมหมวกกันน็อกแต่งตัวให้แบบมีเสื้อชัดเจนรองเท้าแล้วก็อย่าห้าว ขี่ save ตัวเองถ้ามีเด็กๆเยอะๆเวลาเราไปออกทริปก็พยายามอย่าขี่แบบไปพันกับเด็กอะขี่แค่พวกเราพอขี่สนุกสนานนะก็สำหรับวันนี้จัดให้ช่างธงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลุงจัดให้ช่างธงแล้วสำหรับใครที่ชอบเนาะก็
อ่ะ
เอางี้มึงทำงานข้อเบี่ยงมึงไปเดี๋ยวกูจะให้ลุงเนี่ยประกอบรถขึ้นเป็นคันเลย
เดี๋ยวจะจัดให้
แล้วก็แบบ เอามาอวดอีกทีนึงว่ามันจะสวยหรือเปล่าส่วนล้อถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวเปลี่ยนล้อให้ด้วย
เปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
ถูกต้อง
มีสีใหม่นะ
เปลี่ยนสีได้ด้วยจัดไปต้องใช้ล้ออะไรถึงจะดี
ทรงใหม่ด้วย
ล้อเอสตอง
นี่
เท่านั้น ถ้าเป็นโช้คต้องเป็นโช้ค โอ เค ดี
รัฐบาลปั๊มติ๊ก
ปั๊มติ๊ก เอ็น เค Racing
นี่
แล้วถ้าเป็นกล่อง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 
X จูนโป
ถูกต้อง
แล้วถ้าเป็นบล็อกแบตบล็อกไฟฟ้า
บล็อกไฟฟ้า iMac นะครับผมผมบอกเลยว่าของเขาดีจริง
ถ้าเงินไม่ถึง iMac ซื้อ
อ่า
โอโอซุกะโอซุกะ
อะไรนะโอซูกะโอซูกะ นะครับมันติดอยู่ที่ปลายปาก
เออ
โอเคถ้างั้นขอยก
ชุดเปลือก
ชุดนี้ให้ลุงไปใส่แล้วก็เอารถมาอวดไอ้ธงอีกทีนึง
โอเคเดี๋ยว
ว่าไอ้ธงจะชอบหรือเปล่า นะครับไป
เอาไปใจให้หน่อยดิ
ประแจเบอร์อะไรครับ
สิบเก้า ไอ้เหี้ยกูเอาบอกให้เอาประแจไม่ใช่เอาบล็อก
เหมือนกันอ่าอ่าประแจก็ประแจอ่ะ
อะบล็อกก็บล็อกไอ้เหี้ย นี่
เหมือนกันแหละนะเร็วกว่าประแจอีก
เออว่ะ
ได้ของใหม่มาตัวกี่บาทเนี่ย
ตอนเนี้ยโอซุกะ สองพัน กว่าบาทสำหรับตัวนี้เลยนะ
ครับ
แบตสองก้อนแท่นชาร์จบล็อกไฟฟ้า
ครับ
บล็อกแบตหนึ่งตัวแต่ถ้าแบบงบน้อยทุนไม่ถึงก็จะมีตัวเล็กกว่านี้หน่อยเขาเรียกตัวเล็ก
แต่แต่ถ้างบผมเยอะเดี๋ยวผมจะซื้อตัวเล็กได้ไหม
ได้ไอ้เหี้ยแล้วแต่มึงมีตัวพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
ก็ อ๋อ
เออมันเป็นตัวเล็กกว่านี้หน่อยแบตตัวเดียวแต่ว่า
งั้นผมเอาตัวเล็กดีกว่าเบาดี
แล้วแต่ชอบ
เบาดี
ส่วนใครแบบงบเยอะๆหน่อยๆเยอะเลยหรูเลยก็ X-Max แต่ว่าตอนนี้สำหรับน้องๆเด็กใหม่เลยแนะนำเลยโอซุกะไปก่อน ดีแน่นอน เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปผ่าเครื่องยกเครื่องหรือเครื่องนู่น เกาอี
เขียวอี
มึงกล้าไหมล่ะ
จ้ารื้อหมดอะ
มึงกล้าแน่นะ
ได้
โดนด่ารับผิดชอบ
กระดาษลุงเอ็ก
บ่อยปอนหรือ
ไม่เอาลุงดีกว่า
เดี๋ยวคันนี้ จัดให้นะธงไหนๆจัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจัดให้นะธงเป็นห่วงช่างทำท่อเอ้ยทำข้อ
ครับ
มีอยู่คนเดียวโชคหลังใช่ไหม
ครับ
จัดให้ ตัวเดียวตัวแข่งกันไปเลย อีโว
โชคยี่ห้ออีโว
ไอ้สัตว์โอเคดี
อ๋อ
นี่ ความยาว
รุ่นรุ่นอีโวรุ่นอีโว
สามร้อยสิบตัวสเปคซิ่ง แบบเดียวกันเลยในรถแข่ง
ที่รถแข่ง อ๋อรถแข่งรถทิป
สวยแค่ไหนถามใจเธอดู นะ สนใจติดต่อได้ เราก็มีขาย
ที่ ที่เพจเขาเลย
แต่เราอ่ะไม่ได้ของ
ลุงเอ็กมีขายไหมไม่มี
มีใช้
แต่ไม่มีขาย
แล้วไม่มีขายแต่ถ้าขายก็เนี่ย
ถอดถอดถอดขายได้ไหม
ถ้ามึงบอกขายเดี๋ยวไอ้ปอนแม่งก็ถอดออกไปขายอีกมันเมื่อวานมันมาไล่แกนอยู่ นี่นะโอเคดี
ครับ
ของดีจึงบอกต่อเฮ้ย ยังแค่ละ อะไรเนี่ย
อีกแล้ว
ปั๊มติ๊กไปไหนไอ้เป้า
หายครับ
นี่ไอ้เหี้ยตาธงยังไม่ได้ขี่เลยล่ะงานนี้ แม่งแต่ไม่ต้องห่วงนี่ ปั๊มติ๊ก เอ็น เค Racing เท่านั้นทั้งรถทิปรถแข่งรถเชงรถโล
รถใช้งาน
เอาแบบว่าเหลือๆร้อยสิบลิตรต่อชั่วโมงกันไปเลย
ครับ
จำจำแจ๋วแจ๋วสนใจก็ติดต่อที่เพจ เอ็น เค Racing เหมือนกัน และไอ้นี่กูเชื่อว่าณธงอาจจะชอบอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวกูถามณธงก่อนดีกว่าณธง มานี่ก่อนเพราะว่ามันใช้เวลานิดนึงล้อตอนนี้เราเป็นล้อ S ตอง
อ๋อ
ทรง เอ็ม ที
ลองมีขาย
ขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้ว
มีสีน้ำเงินไหม
เป็นทรงแข่ง สีน้ำเงินมันทำยากนะเว้ย
อ๋อเอาสีดำได้
สีเดียวกัน
สนใจสีน้ำเงินใช่ไหม
สีดำก็ได้ครับ
เฮ้ยเอาดีๆอยากได้สีอะไรบอกมา
สีเดียวกับรถครับ
สีเดียวเลยสีเดียวกันอย่างนี้เลยนะน้ำเงินนี้นี่ต้องจะเป็นน้ำเงินเฮงสุพรรณแล้วก็
เงินนะโนด
น้ำเงินมาโนเซอร์วิสมีสองน้ำเงินชอบใครมีไหมในใจ
น้ำเงินเฮงครับ
น้ำเงินเฮงโอเค
จะไปถอดต้นตะเฮงให้
อ่า
เออตกลงเอาทรงอะไร
อืมเอาแบบนี้ก็ได้ครับทรงนี้ก็ได้ทรง
ทรงแข่งแต่ขอเป็นสีน้ำเงิน
ใช่ ใช่ครับ
แต่จะบอกอะไรให้นะลูกเอ็กอย่าเพิ่งดีใจ
อ่า ยังไง
หักตังค์
หักตังค์เหมือนเดิม
ขอได้ทุกอย่างแต่หักตังค์
arm นี่เป็น arm limited ทรง kingdrag นะที่ทำให้สจ
คิง kingdrag ของ kingdrag
ใช่
โอเค
อันนี้ใช้สีนี้ทรงนี้ต่อไหม
ไม่
ผมว่าผมอยากได้ใหม่
ตะทงเริ่มคิดแล้ว
ฮะ
แม่งหักตังค์กูอีก
อยากได้ใหม่ อยากได้ทรงใหม่
อยากได้ใหม่เป็นทรงไหน
อ่าผมว่าจะ ดอยเอาจาก
เฮ้ยสแตนเลสเลยเหรอ
มุมนู้น
โอ้
สแตนเลสเลยเหรอเรา เราจะซิ่งไปหรือเปล่า
ผมว่าจะดอยเอาจากมุมนู้นครับ
ไม่กะเน้นเน้นหกสิบฟุตเลยไงโอ้ยไฟแดงดับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าเราไม่ไม่แรงมาก <laughs> ว่าไม่ใช่แล้วล่ะตลาด
เน้นทำทรงเน้นทำทรง
นะฉะนั้นเดี๋ยวโชคเชิกอะไรก็ต้องจัดเต็มแบบตัวแข่งไปเลยเพราะว่า
จัดให้หน่อยจัดให้หน่อย
ว่าชักห้า ไม่น่าจะพอแล้วล่ะดูทรงจากที่เซ็ตรถ
เอ้ยให้เขาไปลองก่อนให้เขาไปลองร้อน
เอางี้ถามจริงๆแบบบอสไม่อยู่นะคิดว่าจะขยับเครื่องอยู่
หกหกแน่นอนครับหกหกเจ็ดสิบแน่นอนครับ
หกหก เนี่ยไปนี้แหละคนเราเวลาทำรถแรงแล้วก็ต้องขี่ให้มันแรงด้วยนะ
ใช่ครับ อันนี้ตามคอนเซ็ปต์เขาห้าเก้าจากห้าเขาอยากให้ทำอย่างนั้นก็โอเคก่อน
อืม ครับ อืม
เอาอย่างนี้ก่อน
ก็จบไปงี้ไปก่อน
เดี๋ยวจะไปแอบทำลูกใหญ่ทีหลัง
<laughs> โอเค รู้เรื่อง
ไป
ไป let's go
ไอ้ลุงเอ็กซ์มันจะเสร็จไหมอีกหลายอย่างเลย
ก็เดี๋ยววันนี้
เนี่ย
เราก็ยังขาดชิ้นส่วนอีกหลายอย่างนะเพื่อที่จะให้มันเกิดความสวยงามแล้วก็เครื่องยนต์ใช้งานได้ดี เราก็คงจะต้องไปเตรียมของอีกเนี่ยมือคงมือคาร์ดปั๊มตรงปั๊มติ๊กอุปกรณ์อะไรอีกเยอะแยะมากมายก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าช่างธงจะเปลี่ยนชื่อจากเขียวแลมโบเป็นอะไรเพราะตอนนี้กลายเป็นสีฟ้าแล้วสีน้ำเงินแล้วก็คงจะต้องมีชื่อใหม่นะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามชมในคลิปหน้าที่น้องๆให้พูดแจกทรงเขียวอีแล้วก็เขียวเสวยคันไหนที่วิ่ง
ครับ
สองร้อยยี่สิบ จี พี เอส เป็นคันไหนเครื่องตัวไหนยังไงเดี๋ยวไปฟังกันใน อี พี ต่อไปแล้วก็ อี พี ถัดไปบอกไว้ก่อนได้เลยล่วงหน้าก็คือเดี๋ยวเราจะแจกทรงโลงกลึง
อืม
อัปเดตล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสาม สจนัมเบอร์วัน มีเครื่องมืออะไรใหม่บ้างตัวไหนยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันหนึ่ง อี พี เต็มๆใน อี พี ถัดไปแล้วก็อยากชมวิดีโออะไรก็พิมพ์มาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้ฝากขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็แชร์วิดีโอให้เราก็ถือเป็นการสนับสนุนเราสำหรับ อี พี นี้เราไปก่อนเพียงเท่านี้ครับไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม we'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we'll kill this shit.